คดีนี้ไปดูการล้อมจับที่จับถูกที่แต่ผิดเวลา
สวัสดีครับผม ดาบตำรวจอดิเรกวิสิกศิวิทย์ ตำแหน่งผบ.หมู่งานป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรบางน้ำเปรี้ยว ช่วยราชการ ชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราขยายผลจากการจับกุมกระบวนการค้ายาเสพติดนะครับในพื้นที่
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงคุณตำรวจกำลังบุกจับคนค้ายาครับก็มีการซัดทอดกันเป็นทอดตำรวจก็ตามจับแต่ละทอดแต่ละทอดง่ายๆเลยครับ นี่ก็ง่าย นี่ก็ง่าย จับง่ายมาทุกทอดครับจนมาถึงทอดเนี้ย อ้าว อ้าวอ้าวไม่เปิดไม่เปิด เคาะเท่าไหร่ก็ไม่เปิด ทั้งทุบทั้งพังแกก็ไม่เปิดครับ เฮ้ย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 สงสัยมันมีอาวุธเฮ้ยมันต้องตั้งหลักสู้แน่นอนเลยครับคุณตำรวจระวังนะครับเดี๋ยวมันยิงสวนแล้วนะครับเฮ้ยระวังระวังระวังมัน เอามือมา มันแก้ผ้าอยู่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยแก้ผ้าทำไมเนี่ย
มันกำลังนอนกับแฟนอยู่
อ๋อแกกำลังสารภาพรักกับแฟนอยู่นี่เองมีหน้าละเคาะเท่าไหร่ก็ไม่เปิดเพราะเขาไม่ว่างเขากำลังสารภาพรักกับแฟนเขาอยู่เฮ้ยคุณตำรวจที่ก็เหลือเกินจับตอนไหนไม่จับมาจับตอนที่เขากำลังสารภาพรักกับแฟนตัวต่อตัวกันอยู่
โถพี่ขอให้ผมใส่กางเกงก่อนไม่ได้ครับ
ให้เขาใส่กางเกงก่อนแหมไอ้ทำผิดมันก็ผิดอะนะแต่แกก็น่าสงสารจับตอนไหนไม่จับดันมาจับตอนนี้แม่เสียดายจัง ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ไม่ยอมเปิดประตูเจ้าที่เลยตัดสินใจพังประตูเข้าไปก็พบเปลือยกายร่อนจ้อนพบอาวุธปืนยาวลูกซองเบอร์ 12 1 กระบอกยาเสพติดคือยาไออีกจำนวนหนึ่งสวมใส่เสื้อผ้าแล้วนำตัวกลับ
งานนี้ไม่รู้จะช่วยยังไงนึกซะว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานละกัน
ขอขอบคุณดาบตำรวจอดิเรกวิสิกศิวิทย์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.บางน้ำเปรี้ยวเรื่องโดนจับผิดเวลา